ครับผมพี่น้องสวัสดีครับผมไม่ใช่กับเมตั้มครับผม วันนี้จะมาแกงขี้เหล็กพี่น้องกินแลงนะครับผม ก็ไม่ใช่ไปซื้อของมา จากตลาดนะครับ ก็เลยมาเตรียมของไว้ถ้าแกงอันนี้ก็เป็นหนังงัวครับผม หนังงัวต้ม แกงใส่ขี้เหล็ก นี่ก็ หอมแดงกับพริก นี่ก็ ใบขี้หูดพี่น้อง กับหัวตะไคร้ พริกสดเอาไปทะโรย ครั้งแรกเลยครับนะพี่น้องเฮ็ด แกงขี้เหล็กนะครับ มีต้นหอมใส่พร้อม นี่ครับเป็นผักอีตูนะครับ ผักขา ชะอมบ้านเฮาครับผมผักขาบ้านเฮานี่แหละ มีแต่ยอดงามๆอันนี้ก็อยู่สวนนะครับผม ปลูกไว้พี่น้องไว้ถ้ากินนะครับ กัดซื้อเป็นบางอย่างครับผม ขี้เหล็กกับพี่ซื้อที่เป็นต้มไว้แล้วนะครับ กับน้ำยานางพี่น้อง มาพี่น้องมาเตรียมเครื่องกันเลยครับ แซ่บเลยครับมื้อนี้ ครั้งแรก ของพ่อยี่ชัยมื้อนี้แกงขี้เหล็กนะครับลองเอ็ดเบิ้งพี่น้อง ตำเครื่องแล้วกันผม ใส่พริกลงไปพี่น้อง ใส่เกลือจังหน่อยครับผม เวลาตำมันพริกมันจะไม่ได้กระเด็นนะครับ ตำพอแตกพี่น้อง ครับผมเอาส่ำนี้ครับพี่น้อง เดี๋ยวพักไว้ก่อนครับผม หั่นพอดีคำครับพี่น้อง จะใส่น้ำยานางครับผม กะเอาพี่น้อง ตามด้วยพริกที่เราโขลกไว้ ใส่หนังพร้อมพี่น้อง ใส่ปลาร้าพี่น้อง จักทัพพีเคิ่งก่อนนะ เพราะว่าขี้เหล็กบ่ค่อยหลายพี่น้อง น้ำปลาจักหน่อยนะครับ ขาดบ่ได้คือผงนัวพี่น้อง โรยไปพอประมาณพี่น้อง อย่าใส่หลาย มันสิแซ่บ คนเข้ากันพี่น้อง ตามด้วยพริก ตะไคร้ ใบขี้หูดพี่น้อง ตะไคร้ก็ทุบเอาผม ทุบเป็นแบนจักหน่อยนะครับ แล้วแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเอาขึ้นข้างเตากันครับผม เดี๋ยวค่อยมาชิมอีกนิดนึงพี่น้อง ว่ามันจะเค็มจะจางนะครับผม นี่ก็เริ่มเดือดแล้วพี่น้อง โอ้ มีกลิ่นหอมขนาด ปิดฝากันครับผม โอ้ กลิ่นหอมพี่น้อง เปิดฝาเบิ่งบัดนี้ เบิ่ง ได้ที่ก็เอาต้นหอมลงพี่น้องบัดนี้ ตามด้วยผักอีตู่ ใส่หลายแซ่บหลายพี่น้อง หอม ผักขาพร้อม โอ้ เต็มหม้อ ชิมเบิ่งก่อนพี่น้อง กำลังแซ่บ กำลังแซ่บ กำลังขมอมลอมพี่น้อง เปิดฝาอีกรอบพี่น้อง นี่ โอ้ ได้ที่แล้วครับผม นี่ครับ ปิดแก๊ส พร้อมเสิร์ฟ เดี๋ยวละพี่น้อง ฮ้อนๆ เลยครับนี่ กินแลง โอ้ เป็นตาแซ่บคักขนาด อีกเมนูหนึ่งพี่น้อง เฮ็ดบ่ยากนะครับผม แกงขี้เหล็กใส่หนังงัวนะครับผม พ่อใหญ่ก็เพิ่งเฮ็ดเทื่อแรกครับพี่น้อง ครับผม แต่คลิปนี้พ่อชัยก็ขอจบคลิปนะครับผม ไหนฝากกดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้อง กดติดตามพ่อชัยกับแม่ตั้มนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ พ่อชัยก็จะได้มีคลิปใหม่ๆ ให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ช่วงนี้ครับบ่ค่อยมีเวลาพอได้เฮ็ดคลิปพอเท่าไหร่ครับพี่น้อง ยังยากนำเวียกอยู่นะครับ เนี่ยเพิ่งได้มีเวลานะครับผม นี่ครับ กินขมๆ มื้อนี้ต้านโควิดไปก่อนพี่น้อง ครับ คลิปนี้ครับ พ่อชัยกับแม่ตั้มก็ขอสวัสดีครับผม